ก่อนจะอุ่นเบเกิลนะคะ ถ้าเป็นเบเกิลที่ freeze เอาไว้ ให้เอามาพักไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้ววันนี้เน็ตก็มีวิธีการอุ่นเบเกิล 3 วิธีมาฝากค่ะ
วิธีที่ 1 อุ่นด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสเอาไว้ นำเบเกิลห่อฟอยล์หลวมๆ เข้าอบประมาณ 5 นาทีค่ะ เบเกิลจะกลับมากรอบนอกนุ่มใน อร่อยเหมือนอบเสร็จใหม่ๆ วิธีที่ 2 อุ่นด้วยไมโครเวฟ ห่อเบเกิลด้วยกระดาษทิชชูครัวที่ชุบน้ำหมาดๆ เวฟประมาณ 15 วินาทีเท่านั้นค่ะ เบเกิลจะกลับมานุ่มหนึบ แต่ห้ามเวฟนานเกินไปนะคะ เพราะเนื้อเบเกิลจะแห้งเหนียวไม่อร่อยค่ะ
วิธีสุดท้ายนะคะคือการอุ่นด้วยหม้อทอด เน็ตจะห่อเบเกิลด้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ แล้วก็อบที่ไฟ 200 องศาประมาณ 5 นาทีค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้เบเกิลร้อนๆนะคะ อร่อยเหมือนเพิ่งอบออกจากเตาเลยค่ะ